ตั้งแต่แรกเห็น Honda Civic สองพันยี่สิบหก ก็สร้างความประทับใจด้วยโครงสร้างภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยแผงหน้ากว้างไฟหน้าไฟท้ายเลดแบบเต็มระบบเส้นสายด้านข้างตัวถังมีมุมมองเฉียบคม อีกทั้งหลังคาแบบ fastback ที่ลาดเอียงทำให้ภาพรวมดูปราดเปรียว แต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นซีดานแฮตช์แบ็กของ Civic ได้อย่างลงตัว เมื่อเข้าไปภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงห้องโดยสารที่เงียบขึ้น วัสดุหุ้มภายในที่ดูดีขึ้นเบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น มีเบาะหนังแบบ Perforated Mesh ในบางรุ่นแผงหน้าปัดมีจุดเด่นด้วยจอดิจิทัลขนาดใหญ่ และหน้าจอ Infotainment ลอยตัวที่ตอบสนองเร็วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งแบบสายและไร้สายในรุ่นสูงสุด ในแง่สมรรถนะ Civic สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์หลายรูปแบบ เริ่มจากรุ่นพื้นฐาน สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบแบบ Atkinson Cycle ในบางตลาด ให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าสำหรับรุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์ร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สร้างกำลังรวมราว สองร้อย แรงม้า ซึ่งให้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมันที่โดดเด่น การเลือกโหมดการขับขี่ Drive Modes มีตั้งแต่ Econ Normal Sport และในรุ่น Sport Touring Hybrid จะมีโหมด Individual ให้ผู้ขับปรับได้เองตามใจชอบเสียงเครื่องยนต์เงียบขึ้นโดยเฉพาะในโหมด Hybrid งานระบบ เอ็น วี เอช เสียงบวกการสั่นถูกปรับปรุงให้ดีขึ้นมากสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ประเด็นความปลอดภัย Civic สองพันยี่สิบหก จัดเต็ม Honda Sensing เป็นชุดเทคโนโลยีช่วยขับขี่มาตรฐานแทบทุกรุ่น ประกอบด้วยระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อตรวจพบการชน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบปรับความเร็วอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบไฟสูงอัตโนมัติ Traffic Sign Recognition และอื่น ๆ ในด้านโครงสร้างตัวถังใช้วัสดุที่แข็งแรงเช่นเหล็กแรงดึงสูง Ultra High Strength Steel มีการกระจายน้ำหนักและแรงปะทะได้ดีขึ้น เพิ่มถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งรวมทั้งระบบกล้องรอบคันในรุ่นสูงเพื่อช่วยจอดและมองมุมอับต่างๆได้ดีขึ้น เรื่องอรรถประโยชน์ภายใน Civic สองพันยี่สิบหก ให้เนื้อที่วางขาเบาะหลังที่กว้างขวางมาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับรุ่นคู่แข่งใน segment เดียวกัน พื้นที่เก็บสัมภาระ Trunk Cargo Space ก็ถือว่าโดดเด่นโดยเฉพาะรุ่นฮัตช์แบ็กที่ออกแบบให้เปิดฝากระโปรงท้ายได้กว้าง และเบาะหลังพับได้แบบเศษ หกสิบส่วนสี่สิบ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งาน ในแง่ความคุ้มค่าค่าใช้จ่ายในการครอบครอง Fuel Economy Maintenance โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดได้รับคำชมว่า คุ้มค่า เพราะได้ทั้งความแรงและความประหยัดน้ำมัน อีกทั้งค่าบำรุงรักษาและชิ้นส่วนอะไหล่ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ผู้ใช้ทั่วไปรับได้ ขีดขีดขีด จุดที่น่าพิจารณา ข้อจำกัด ในบางประเทศ บางรุ่นอาจมีราคาสูง โดยเฉพาะรุ่นสูงสุดที่มีอุปกรณ์เต็มเหนี่ยว เทคโนโลยีครบซึ่งอาจทำให้เกินงบของผู้ใช้ทั่วไป ความแตกต่างของสีภายในและออปชั่นอาจน้อยในรุ่นต่ำถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นสูง บางคนอาจชอบเสียงและความ บ้าพลัง แบบเครื่องแรงแรงมากกว่า แต่รุ่นไฮบริดเน้นความสมดุลระหว่างแรงและความประหยัด ซึ่งอาจไม่ตอบโจทย์คนที่อยากให้มีเสียงหรือการตอบสนอง สปอร์ตจัดจ้าน ขีดขีดขีด สรุป โดยรวมแล้ว Honda Civic สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ที่ปรับปรุงได้ครอบคลุม ทั้งดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวความสะดวกสบายภายในความปลอดภัยเทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะที่แรงพอใช้บวกประหยัด โดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดสำหรับคนที่มองหารถขับครอบครัวหรือใช้งานทุกวัน Civic สองพันยี่สิบหก เป็นตัวเลือกที่น่าหยุดดูหยุดทดลองขับและน่าจะมอบความพึงพอใจได้สูง ถ้าอยากผมช่วยหารีวิวเฉพาะในไทยหรือเปรียบเทียบกับรุ่นคู่แข่งให้ไหมครับ